สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่องไก่แจ้นครราชสีมานะครับจะยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เนี่ยจัดสีกาบอ้อยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันตามที่ได้พูดคุยกันไว้นะครับ เรื่องราวของสีไก่ไทยโบราณเนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะครับ มันมีเสน่ห์มีเรื่องราวที่เราให้ได้ศึกษาให้ค้นหานะครับ วันนี้เนี่ยกาบอ้อยที่นำมาเสนอเนี่ยเป็นวัยรุ่นนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยดีและสีมาดีแล้วนะครับ ผมเองก็พยายามที่พัฒนาแยกสายจากกาบหมากกาบอ้อยนะครับ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ นายตั้มไก่แจ้ที่ด่านเกวียนนะครับ เรื่องราวของไก่แจ้สีกาบอ้อยตัวนี้เนี่ยจุดสังเกตง่าย ๆเลยครับ ก็คือสีหัวปีกนะครับ จะเห็นไหมฮะเห็นความเป็นน้ำตาลแดงที่หัวปีกที่หลังนะครับ และที่คอก็จะมีความเป็นอ้อยๆหวานๆอยู่นะครับ สีแกนคอสวยเลยนะครับ แทบจะไม่ติดดำเลยนะครับ ตัวนี้5จักรนะครับหงอน5จักรแต่ว่ายังไม่ได้ เป่งเต็มที่นะครับ อาจจะดูเอียงๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดโตเต็มวัยเนี่ยหงอนก็จะตึงสวยงามนะครับ ฟอร์มก็สวยนะครับ ฟอร์มสั้นกลมนะครับ ไก่แจ้ก็ดูง่ายๆ ก็คือฟอร์มกลมนะครับ และเรื่องของลักษณะสีโอเคและสีหน้าอกก็เข้มดีนะครับ ตัวนี้สาบปีกก็เป็นน้ำตาลนวลๆนะครับ ชัดเจนครับในเรื่องของความเป็นกาบอ้อยนะครับ นี่ก็คือ ตัวผู้สีกาบอ้อยนะครับ ขาสั้นนะครับ แล้วก็เรามาดูตัวเมียกันต่อนะครับ ตัวเมียผมจะใช้โทนนี้นะโทนที่เป็นโทนหวานๆนวลๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ความแดงความน้ำตาลนวลๆเนี่ยมันออกมาเยอะๆนะครับ ผมจะใช้โทนนี้เป็นหลักเลยนะครับ สีจะเห็นเลยว่าจะเป็น อมน้ำตาลนวลทั้งตัวนะครับ หน้าอกขาวแล้วก็คอขาวครีมนะครับ นี่ก็คือฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่เป็นไก่วัยรุ่นแต่ว่าฟอร์มมาแล้วนะครับทางหางก็เปิดดีนะครับนี่ก็ขาสั้นเหมือนกันนะครับ ในการทำกาบอ้อยกาบหมากเนี่ยมันก็จะมีจุดที่ให้เราแยก อย่างที่ถ้าใครได้ชมคลิปที่ผ่านมานะครับ ลองกลับไปรับชมเพิ่มก็ได้นะครับ เรื่องของราวของสีกาบหมากแล้วนำมาเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงไก่แจ้นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ